เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปที่ผ่านมาได้นำเสนอความเป็นมาของกู่กาสิงห์ ทางอำเภอเกษตรวิสัยไปแล้ว ขั้นสิบ่หยิบยกเอาเรื่องเล่าของกู่พระโกนาทางอำเภอสุวรรณภูมิอันเป็นโบราณสถานที่มีมาคู่กันตั้งแต่ปู่แต่ปู่มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชมก็ถือว่าการนำเสนอยังบ่ครบถ้วนสมบูรณ์ คลิปนี้จังขอนำพี่นำน้องมาเลาะส่องยองยามทางอำเภอสุวรรณภูมิอีกเทื่อหนึ่งครับ เพื่อสืบค้นสอกหาความเป็นมาของกู่พระโกนานำกัน โบราณสถานกู่พระโกนาตั้งอยู่หมู่ที่12บ้านกูตำบลสะคู่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โบราณสถานแห่งนี้เป็นปราสาทแบบเขมรโบราณ แต่ปัจจุบันอยู่ในสภาพที่ถูกดัดแปลง ให้เป็นวัดในทางพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท ซึ่งอยู่สังกัดมหานิกาย ชื่อ วัดกู่พระโกนา โดยรอบๆบริเวณโบราณสถานก็มีการตั้งชุมชนหมู่บ้านสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้ๆรอบๆบริเวณ ซึ่งก็ประกอบด้วยกัน3หมู่บ้าน คือหมู่ที่12บ้านกู หมู่ที่14บ้านหนองหว้าแล้วก็หมู่ที่21บ้านน้อย บริเวณโบราณสถานก็มีต้นไม้ขึ้นเป็นป่าอยู่โดยรอบครับโดยเฉพาะต้นยางใหญ่ นอกจากนี้ก็มีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากประวัติการศึกษาสืบค้นทางโบราณคดีกู่พระโกนา ซึ่งในปีพ.ศ. 2516 ท่านศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทดิษฐ์ดิษกุล เพิ่นได้ทรงนำอาจารย์และกะคณะนักศึกษาทางโบราณคดีของมหาวิทยาลัยศิลปากรเดินทางออกสำรวจด้านโบราณคดีภายในประเทศ เพิ่นก็ได้ส่งนำคณะเดินทางมาแวะเยี่ยมชม แล้วก็สำรวจโบราณสถานกู่พระโกนา โดยเพิ่นได้วิเคราะห์จากหลักฐานและก็ลวดลายภาพแกะสลักขององค์ประกอบส่วนประกอบต่างๆทางด้านสถาปัตยกรรมที่หลงเหลืออยู่ บ่ว่าสิเป็นเศียรนาคทับหลังเสาประดับกรอบประตูเสาติดผนังซึ่งเมื่อทำการเปรียบเทียบด้านศิลปะของขอมแล้วก็ทรงสรุปได้ว่าปางกูวัดพระโกนา เป็นศิลปะขอมสมัยปาปวน อยู่ในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 1550 ถึงปีพ.ศ. 1650 ซึ่งตรงกับ รัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อประกอบด้านศาสนกิจของศาสนาพราหมณ์หรือว่าศาสนาฮินดูเนื่องจากภาพแกะสลักต่างๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเล่าในคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทั้งสิ้น ส่วนประวัติความเป็นมาของกลุ่มคนที่เพิ่นเข้ามาตั้งบ้านสร้างเฮือนสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยรอบๆกู่พระโกนา ก็ได้มีเรื่องเล่าสืบทอดต่อๆกันมาว่า ผู้คนที่มาตั้งชุมชนตั้งถิ่นฐานอยู่รอบๆบริเวณกู่พระโกนาแห่งนี้ เพิ่นก็พากันโยกย้ายมาจากทางเมืองศรีภูมิหรือว่าอำเภอสุวรรณภูมิในปัจจุบันนี่แหละครับ เพื่อเข้ามาทำมาหากินเฮ็ดไร่ใส่ข้าว ปลูกบ้านสร้างเฮือนตั้งถิ่นฐาน คนกลุ่มแรกๆที่เข้ามาอยู่อาศัย ก็คือบรรพบุรุษของตระกูลจันนองสวง ตระกูลเสนาวงศ์ตระกูลศรีประสาน ตระกูลปราสารที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับ ซึ่งตระกูลเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นเครือญาติกัน โดยเพิ่นเริ่มย้ายอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณรอบๆกู่พระโกนาในราวช่วงปีพ.ศ. 2400 ช่วงนั้นก็อยู่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพิ่นว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ลาวที่ได้เข้ามาสร้างเมืองศรีภูมิในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อครั้งที่เจ้าสอยศรีสมุทรพุทธังกูลแห่งนครจำปาสัก เพิ่นได้ให้บริวารออกไปสร้างบ้านแปลงเมือง กลุ่มของจานแก้วซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มบริวารของเจ้าสอยศรีสมุทรพุทธังกูลเพิ่นก็ได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นเอิ้นเมืองศรีภูมิซึ่งก็อยู่ในราวสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายโดยระยะแรกเมืองนี้ก็ขึ้นต่อการปกครองของนครจำปาสัก ต่อมาก็ได้กลายมาเป็นเมืองขึ้น ของกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ของสยามตามลำดับ เจ้าเมืองศรีภูมิเพิ่นกะยังเคยได้สร้างช้างไม้ไว้เก็บข้าวซึ่งเป็นช้างขนาดใหญ่ซึ่งก็มีผู้บอกผู้เล่าสืบทอดกันมาว่าสร้างไว้อยู่ใกล้ๆกับบริเวณกุดย่างก็อยู่ในเขตท้องที่บริเวณใกล้ๆกู่พระโกนานี่แหละครับ เพื่อใส่เก็บข้าวของทางราชการเมืองศรีภูมิ พอถึงช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็สิเกณฑ์ผู้คนมาทำนาปลูกข้าวแถบเบื้องหน้าถ้ำใกล้ๆกับบริเวณของกู่พระโกนาเนื่องจากว่าบริเวณแถวนี้มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ดังนั้นการเข้ามาตั้งถิ่นฐานในยุคแรกๆของกลุ่มชาวบ้านก็คือกลุ่มชาวลาว ที่เพิ่นได้ค่อยๆทยอยโยกย้าย กันออกมาจากเมืองศรีภูมิเพื่อเข้ามาควบคุม การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้กับทาง เมืองศรีภูมิ เมื่อหลายมื้อหลายวันเข้า ก็จังได้เกิดมีการตั้งถิ่นฐานสร้างที่อยู่อาศัยอย่างถาวรจนเกิดเป็นชุมชนเกิดเป็นหมู่บ้านกลายเป็นชุมชนหมู่บ้าน ซึ่งชุมชนที่เกิดใหม่ก็ตั้งขึ้นมาเมื่อช่วงราว ปีพ.ศ. 2400 แต่ชุมชนเก่าแก่ก็มีมาตั้งแต่ ยุค กู่พระโกนาก็นับว่า ห่างกันหลายร้อยปีแล้วครับ หลังจากนั้นเมื่อมีชุมชนใหม่เกิดขึ้นทับซ้อนก็ได้มีการดัดแปลงต่อเติม โบราณสถานหรือว่ากู่พระโกนา ขึ้นมาให้เป็นวัดในคติทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังคงใส่ พื้นที่ประกอบศาสนกิจของคนในชุมชนจนถึงปัจจุบัน ในอีกส่วนหนึ่งของการรับรู้ด้านประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกู่พระโกนา ชาวบ้านเพิ่นก็มีคติความเชื่อตามคำบอกเล่าที่เว้าสืบทอดต่อๆกันมาว่ากู่พระโกนาแห่งนี้เป็นสถานที่ที่คนโบราณเพิ่นได้สร้างเอาไว้ คนโบราณที่ว่าเพิ่นก็ว่าเป็นคน8 ศอกว่าซั่น คือมีความสูงของร่างกาย ราว8 ศอก มูลเหตุในการมาก่อสร้าง กู่พระโกนาก็เพื่อเป็นการอุทิศให้กับศาสนา หรือว่าความเชื่ออันแสดงออกถึงบารมีของผู้สร้าง เรื่องเล่าที่กล่าวขานนี่เพิ่นยังได้ระบุไว้ว่า เป็นการก่อสร้างเพื่อแข่งขันกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายโดยมีกติกาว่าให้สร้างเสร็จภายในระยะเวลา1 ราตรีโดยนับจากเวลาตะเวนตกดินย่ำค่ำไปจนถึงย่ำรุ่งมีสัญญาณบอกคือเมื่อดาวประกายพฤกษ์หรือว่าดาวฤกษ์ส่องขึ้นฟ้าทางด้านทิศตะวันออกก่อนรุ่งอรุณ สิต้องหยุดการก่อสร้างทันทีได้เท่าใดเอาเท่านั้น แล้วให้มาประเมินกันว่าฝ่ายใดสร้างได้ แล้วเสร็จสมบูรณ์หรือว่าได้มากได้น้อยกว่ากัน ถ้าหากว่าฝ่ายใดสร้างได้สำเร็จหรือว่าสร้างได้มากกว่ากันก็ให้ถือว่าฝ่ายนั้นเป็นผู้ชนะ เพิ่นว่าฝ่ายหญิงได้สร้างกู่พระโกนาส่วนฝ่ายชายได้ไปสร้างกู่กาสิงห์ว่าซั่น พวกผู้หญิงได้ไปขนทรายขนศิลาแลงจากทางบริเวณท่าแจ้ง มาเป็นวัสดุในการก่อสร้างแล้วก็ยังใส่ดินเหนียวจากบริเวณหน้าถ้ำมาเผาเป็นอิฐ เพื่อใส่เป็นวัสดุประกอบ ขณะที่กำลังมีการดำเนินการก่อสร้างอยู่นั้นฝ่ายผู้หญิงเป็นผู้ที่มีปัญญาดีกว่าเพิ่นได้พากันคิดหาอุบายเพื่อที่สิเอาชนะฝ่ายชายขึ้นมาได้ โดยการนำเอาขี้กระบองหรือว่าขี้ไต้ไปจุดไฟแล้วก็ปีนขึ้นไปมัดไว้กับยอดยางที่สูงที่สุดในบริเวณป่า ก็เลยเฮ็ดให้ฝ่ายชายซึ่งกำลังก่อสร้างกู่กาสิงห์ทางด้านทิศตะวันตก เข้าใจว่าดาวประกายเพชรได้ขึ้นแล้ว จึงพากันหยุดก่อสร้าง ส่วนฝ่ายหญิงกะดำเนินการก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จเมื่อดาวประกายเพชรส่องแสงขึ้นจริงๆในก่อนรุ่งสาง ฝ่ายชายจังหูว่าหมู่เจ้าของนี่ถูกฝ่ายผู้หญิงตั๋วเฮ็ดให้พ่ายแพ้แก่การก่อสร้างในครั้งนี้แต่กะบ่สามารถที่สิแก้ไขสิ่งใดๆได้ หากว่าพิจารณาจากเรื่องเล่าของคนในชุมชนก็สิพบพ้อว่า ตำนานการสร้างกู่พระโกนา บ่แม่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าบ่สามารถอธิบายเป็นเหตุผลในทางด้านการศึกษาทางโบราณคดีได้เพราะเป็นเพียงเรื่องเล่าจากผู้คนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในยุคหลังเท่านั้นแต่งขึ้นเพื่อพยายามอธิบายสิ่งที่ได้พบได้พ้อได้เห็นก่อนที่ตนสิเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ซึ่งการเล่าขานในทำนองนี้ก็ปรากฏคล้ายกันอยู่หลายหม่องหลายบ่อนครับพี่น้อง ล้วนก็เป็นตำนานเกี่ยวกับการสร้างศาสนสถาน บ่ว่าสิเป็นตำนานการสร้างพระธาตุภูเพกแข่งกับพระธาตุนารายณ์เจียงเว้งทางจังหวัดสกลนคร ทางจังหวัดนครราชสีมาก็มีตำนานการสร้างปราสาทหินพิมาย แข่งกับการสร้างปราสาทหินพนมวัน ในแถวแถบลุ่มแม่น้ำโขงก็มีตำนานการสร้างพระธาตุพนมแข่งกับปราสาทหินวัดผู้แขวงจำปาสัก ฝากฝั่งประเทศลาว ทุกเรื่องล้วนมีตำนานมีเค้าโครงข่ายกัน คือการแข่งขันระหว่าง ผู้ชายกับผู้หญิง และก็ทุกแห่งทุกหน เมื่อมีการแข่งขันผู้หญิงก็สิเป็นฝ่ายชนะเสมอ สืบเนื่องมาจากว่าฝ่ายหญิงนี่มีปัญญาดีกว่าฝ่ายชาย สำหรับข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องเล่าเหล่านี้น่าสิกำเนิดเกิดขึ้นมาจากชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนลาวในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมา ครับมื้อนี้ได้นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาพร้อมด้วยบริบทชุมชนรอบๆกู่พระโกนามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องให้ได้สดับรับรู้แล้วก็สิได้อำลาล่ะครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ